สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปแล้วเช่นกันนะครับผมก็อย่าเอาไปตัดสินใจในชะตาชีวิตของคุณจนกว่าได้ดูดวงส่วนตัวผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมแล้วก็มาดูดวงส่วนตัวผมด้วยก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ดีกว่าว่าในเดือนเมษายน EP หลังเนี่ยจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Swords เข้ามาหรือไพ่9ดาบไพ่9ดาบใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนที่เขาใส่ชุดนอนแล้วเขาฝันร้ายอ่ะแล้วตื่นมาพบความจริงว่าเขาก็ยังเจ็บปวดเขายังร้องไห้อยู่เพราะฉะนั้นไพ่ Nine of Swords ใบนี้คือไพ่ของความรู้สึกที่เหมือนกับชาวราศีกุมภ์อ่ะเสียใจผิดหวังใครรู้สึกเหมือนกับเราตื่นมาแล้วเหมือนกับไม่เจอคนที่นอนอยู่ได้ไหมครับทั้งที่เมื่อวานเนี่ยเรายังนอนข้างกันอยู่เลยทั้งที่เราเคยนอนอยู่เคียงข้างกันอ่ะแต่วันนี้มันเกิดอะไรถึงเหมือนกับเขาไปไหนก็ไม่รู้เขาหายไปไหนก็ไม่รู้คนที่บอกจะไม่ไปไหนอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่ของเก้าดาบรู้ว่ามันสายเกินไปที่ดึงรั้งใครสักคนหนึ่งกลับคืนมารู้ว่าเจ็บปวดเสียใจร้องไห้ตื่นมาพบความจริงแล้วเหมือนกับไม่สามารถเหนี่ยวรั้งใครสักคนหนึ่งได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าใครหลายคนอาจจะเหมือนกับนอน และนอนจมกับน้ำตานอนจมกับความเสียใจฝันร้ายฝันถึงคนที่เรารักอยู่เลยฝันถึงแฟนเก่าอยู่เลยแล้วไพ่ใบนี้ว่าไพ่ขึ้นมาว่าอะไรไพ่เดทเข้ามา ไพ่เดทในที่นี้คือไพ่ของบ้านหลังหนึ่งที่เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งเขารอคอยสามีรอคอยครอบครัวรอคอยคนที่เขารักเนี่ยกลับคืนมาแต่เหมือนกับมีป้ายปักว่าเขาขายนะขายบ้านหลังนี้นะหลังนี้มันกำลังจะจบไปแล้วบ้านหลังนี้มันกำลังจะหายไป มันก็เหมือนกับความรักของชาวราศีกุมภ์เหมือนท่านที่เหมือนกับคุณรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังหรือใครคนหนึ่งกำลังร้องไห้ที่ใครสักคนหนึ่งหายไปจากชีวิตของเราอะแล้วเราเฝ้ารอว่าเขาจะกลับมาบ้านหลังนี้หรือเปล่าเขาจะกลับมาไหมคนที่บอกว่าไม่ไปไหนอะจะกลับมาหาเราหรือเปล่าคนที่บอกว่าจะไม่ไปไหนคนที่ไม่ทิ้งเราไปคนที่บอกว่ารักเราเนี่ยแล้วไพ่ใบนี้ว่าไปไหนแล้วนะคนที่เหมือนกับบอกเราว่าไม่ไปไหนอะแล้วเหมือนกับไพ่เก้าดาบมันเจ็บนะที่เหมือนกับเคยรักกันเคยนอนอยู่เคียงข้างกันเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันเคยใช้ชีวิตเคยทำอะไรหลายอย่างร่วมกันเคยวางแผนชีวิตในการที่เป็นพ่อแม่ลูกใครหลายคนอาจจะแต่งงานแล้ว แล้วผมอาจจะเหมือนกับเป็นแฟนหรือเป็นคนรักกันหรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเคยนอนอยู่เคียงข้างกันเคยเป็นแฟนหรือคนรักกันมาก่อนอย่างแน่นอนแต่วันนี้ไพ่ขึ้นมาว่า The Moon เข้ามา The Moon ใบนี้คือเหมือนกับคนที่รู้ความจริงว่าเหมือนคุณรู้ตัวเองอะ The Moon ใบนี้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามันสายเกินไปเราอาจจะทำปัญหากับเขา The Moon ใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนที่กำลังร้องไห้แล้วเหมือนกับเต็มไปด้วยรอยน้ำตาของเขาอะร้องไห้จนน้ำตามันท่วมตัว ร้องไห้จนเปียกปอนไปกับน้ำตาหรือความเจ็บปวดความเสียใจที่รู้ว่า The Moon อะเราอาจจะเหมือนกับรู้แล้วว่าครั้งนี้เราอาจจะสร้างปัญหากับเขาก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่เดทเก้าดาบกับ The Moon ใบนี้บอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ vice versa ชาวราศีกุมภ์เองอาจจะสร้างปัญหาคนที่คุณรักทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วมีความสุขสร้างปัญหาให้เขามากมายหรือทำอะไรที่เหมือนกับไม่ถูกใจเขาทำให้เขาเจ็บทำให้เขาเสียใจแต่เราเองก็เจ็บเราเองก็เสียใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าคุณอาจจะรู้ว่ามันสายเกินไปที่จะดึงรั้งใครสักคนหนึ่งกลับมาแล้วรู้ว่า The Moon เข้ามามองพระจันทร์และร้องไห้ทั้งน้ำตาเนี่ยน้ำตาก็ไม่สามารถเหนี่ยวรั้งใครสักคนหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นไพ่มันเรียกว่าเราเสียใจนะเราเจ็บปวดนะเราขอโทษนะเราคงอยากจะบอกใครแบบเขาแบบนี้ว่าเราอยากจะขอโทษใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าจะบอกว่าเราร้องไห้เสียใจแต่ก็อยากจะเหมือนกับอยากจะดึงรั้งให้คนหนึ่งกลับมาถ้ามันเป็นไปได้อยากให้เขารู้ว่าเราเสียใจเราขอโทษจริงๆเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า King of Wands หรือพระราชาถือไม้เท้าจะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งนะผมที่เขายืนอยู่ท่ามกลางกองไฟอะตอนนี้ผมดูจากไพ่แล้วเนี่ยเขาเองอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่ต้องการที่จะกลับมาเหมือนเดิมหรือเขาจะมีการที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สี่ใบนี้คือภาพของการปัญหาเรื่องของความรักของชาวราศีกุมภ์ท่านที่คุณเองเนี่ยอาจจะรู้แล้วว่าเราถูกเขาทิ้งหรือถูกเขาเหมือนกับทำร้ายหรือทะเลาะกันเรื่องอารมณ์หรือมีปัญหาเรื่องความรู้สึกมีไพ่เดอะมูนเข้ามามีใครโกหกมีใครแอบปิดบังมีใครแอบซ่อนอะไรบางอย่างไว้ที่พอรู้ความจริงแล้วเนี่ยชาวราศีกุมภ์ค่อนข้างจะรู้แล้วว่ามันคืออะไรแล้วมันเจ็บปวดแล้วมันเสียใจแล้วมันร้องไห้ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจากคนที่เคยรักกันจากคนที่เคยนอนอยู่เคียงข้างกันเนี่ยวันนี้กลับกลายเป็นอีกคนนึงที่เป็น King of Wands เข้ามา กลับกลายเป็นคนที่เหมือนกับไม่แคร์กันอีกเลยกลับกลายเป็นคนที่เหมือนกับไม่รักกันเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไพ่ King of Wands ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าเหมือนคุณยืนอยู่ตรงนี้ แล้วคุณวิ่งเข้าไปหาเขาอะแม้รู้มันจะร้อนแม้รู้ว่าเป็นเปลวไฟเนี่ยคุณก็อยากจะกอดเขาด้วยความรักอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ของเขาอาจจะทำร้ายคุณทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจอะแต่คุณอาจจะบอกว่ารักเขานะคุณอาจจะบอกว่าเราอยากจะกอดเขานะเราจะขอโทษเขานะแม้ว่าเราจะไม่ผิดก็ตามเพราะฉะนั้นมันเจ็บตรงที่ว่าเขาเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่อยู่ได้โดยปกติไม่แคร์เลยว่าเราจะเจ็บหรือจะเสียใจแค่ไหนยิ่งเห็นเราเสียใจยิ่งเห็นเราร้องไห้ยิ่งเห็นเรามีน้ำตาเนี่ยเขาก็ยิ่งแกล้งเหมือน King of Wands เข้ามา The Moon แล้วก็ไพ่9ดาบกับไพ่ Death อ่ะเขาก็ยิ่งแกล้งเอาบ้านหลังนี้ไปขายเอาความรักความรู้สึกของหัวใจของเราเนี่ยไปทำลายนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่มันนี่ว่าเราก็เหมือนกันว่าทำไมเราถึงรักคนใจร้ายทำไมถึงรักคนคนนี้ที่เขาเห็นเราเจ็บปวดเห็นเราเสียใจเห็นเราร้องไห้ก็ยิ่งทำร้ายเราอ่ะยิ่งแกล้งให้มีแต่น้ำตายิ่งแกล้งให้เราเสียใจเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า8ถ้วยหรือ Eight of Cups เข้ามาเป็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขากำลังหาหนังสมุดบันทึกหาคำตอบว่าทำไมคนหนึ่งคนถึงเปลี่ยนแปลงไปทำไมคนหนึ่งคนถึงเลือกเดินออกไปจากเราทั้งที่เราอยู่ที่เดิมมาตลอดทำไมนะเรื่องราวของการที่รักกันที่เคยมีความรักต่อกันถึงเปลี่ยนแปลงไปทำไมเขาถึงเหมือนกับทำร้ายเราทำไมถึงรักคนที่เขาใจร้ายหลายๆคนอาจจะมีคำถามมากมายอยู่ในหัวใจอ่ะแต่สิ่งที่เราอยากถามเขามากที่สุดคือเคยรักกันบ้างหรือเปล่าอยากจะกลับมาหากันบ้างไหมอยากจะสร้างเรื่องราวจะไปต่อจะเขียนเรื่องราวเหมือนกับที่เทวดานางฟ้าเนี่ยหยิบปากกามาให้คุณเขียนเรื่องราวต่อหรือเปล่าแล้วคุณก็อยากจะถามตัวเองเหมือนกันนะว่าอยากจะถามเขาด้วย นะครับว่าเราควรจะทำยังไงเพื่อให้รักของเราเนี่ยกลับไปเป็นเหมือนเดิมต้องทำยังไงนะถึงจะดึงรั้งใครสักคนหนึ่งกลับมาได้ต้องทำแบบไหนนะหรือมันสายเกินไปแล้วหรือเปล่าที่จะรักกันที่จะดึงรั้งใครสักคนหนึ่งกลับคืนมานั่นเองแม้ต้องเจ็บปวดแม้น้ำตาเนี่ยไม่สามารถเหนี่ยวรั้งเขาก็ได้ก็ตามแต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาควีนถือถ้วยเข้ามา นะครับ Queen of Cup หรือราชินีถือถ้วยเป็นภาพของคนหนึ่งที่เขานอนผิดหวังนอนเสียใจอ่ะแล้วเขาเหมือนกับเขียนกระดาษไว้ในมืออ่ะเขาอยากจะบอกคนที่เขารักนะคนที่เขาเคยบอกว่ารักเราเนี่ยอยากจะบอกคนรักคนนั้นเนี่ยแหละว่าจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกันกลับมารักกันเหมือนเดิมได้หรือเปล่ากลับมาเป็นคนที่เคยห่วงใยเคย take care เคยใส่ใจกันเนี่ยแบบเดิมได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่ Queen ถือถ้วยเป็นที่เป็นภาพของคนนึงที่เหมือนกับเขาก็เสียใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ยชาวราศีกุมภ์ผมบอกเลยว่าคุณเองก็รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลายๆอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นปัญหาอะไรขึ้นก็ตามแต่คุณก็ไม่ใช่คนที่ไม่เจ็บไม่ร้องไห้เสียใจไม่เป็นเพราะฉะนั้น Queen ถือถ้วยใบนี้หรือราชินีถือถ้วยเนี่ย Queen of Cup เนี่ยคงบอกชาวราศีกุมภ์เหมือนท่านว่าคุณคงอยากจะบอกว่าเรารักเขานะเราเสียใจนะที่เหมือนกับ ไม่สามารถดึงรักใครคนกับคนมาได้แม้ว่าน้ำตาหัวใจหรือความรักของเราเนี่ยตอนนี้มันอาจจะไม่มีค่าอะไรแต่เราก็จะบอกเขานะว่าเรายังรักเขาเหมือนเดิมทุกอย่างเรายังรู้สึกเหมือนเดิมทุกอย่างเราอยากจะบอกเขาว่ามันเจ็บมันเสียใจมันร้องไห้แล้วก็รักใครสักคนหนึ่งอยู่เหมือนเดิมแม้รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปแม้รู้ว่าเขาจะไม่แคร์เราเหมือนที่เขาเคยทำเพราะฉะนั้นวันนี้เราค่อนข้างจะคิดถึงว่าเราลงใจไปแล้วเราเทใจไปแล้วให้กับคนคนนี้เราบอกเขาไปแล้วว่าเรารักเขามากแค่ไหนเราลงใจไปแล้วเนี่ยใครหลายๆคนเคยไหมครับรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าเทใจลงไปแล้วเหมือนกับเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาลงใจไปแล้วเหมือนกับไม่ได้กำไรกลับคืนมาหรือเปล่าเหมือนกับเราเทใจไปแล้วลงใจไปแล้วถ้าเราบอกตัวเองว่าเราเลิกรักใครได้เลิกรู้สึกกับใครได้เนี่ยเราคงทำไปแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือการทำนายดวงชะตาเรื่องของอนาคตนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นและ ควรจะทำแบบไหนนี่คือไพ่แนะนำด้วยเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาอัศวินถือไม้เท้าเข้ามาหรือ Knight of Wands คนรักของชาวราศีกุมภ์ส่วนใหญ่คุณอาจจะรู้จักคนที่ใจร้อนใช้อารมณ์หรือว่าอารมณ์ร้อนหรือเขาจะเหมือนกับไพ่ขึ้นมาเนี่ยอัศวินถือไม้เท้า เวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาไม่คิดถึงปัญหาหรอกเขาก็ทำไปเลยเห็นไหมครับเอามือไปจับไฟเปลวไฟได้กระดับเทียนอ่ะโดยไม่รู้เลยว่าตัวเองจะเจ็บหรือเสียใจอ่ะเพราะฉะนั้นคนรักของชาวราศีกุมภ์ท่านวันนี้เขาอาจจะเดินจากคุณไปด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับปกติไปแบบเหมือนกับไม่ทันตั้งตัวหรือบอกเลิกบอกลาคุณไปโดยไม่ที่ถึงเราเรื่องราวระหว่างกันไม่ถึงความรักไม่ถึงนึกถึงปัญหา นั่นเองแต่พอเขาตัดสินใจที่เป็นไพ่ขึ้นมา Emperor เนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามองด้วยว่า Emperor กับอัศวินถือไม้เท้าเขามองว่าชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยเป็นควีนถือถ้วยเข้ามา ยอมเขาตลอดรักเขาตลอดพยายามทำเพื่อเขามาตลอดเขาคิดว่าคุณต้องอยู่แบบนี้เพื่อเขาเขาคิดว่าคุณต้องยอมเขาคิดว่าเขาจะโทรหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้เขาคิดว่าเขาทำอะไรก็ได้เพื่อตัวเองต้องการน่ะเพราะฉะนั้น Emperor ใบนี้บอกว่าชาวราศีกุมภ์ท่านถ้าเกิดคุณหายไปเนี่ยคุณพยายามถ้าคุณตัดสินใจที่จะเดินออกมาตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ตัดสินใจเหมือนกับเลิกรอใครสักคนหนึ่งที่จะเหมือนกับ รู้ว่าเขาเดินจากเราไปก่อนเขาทิ้งเราไปก่อนเลิกพยายามหาคำตอบว่าทำไมคนหนึ่งคนถึงเลิกเดินจากไปจากเราเนี่ยกลายเป็นไพ่ขึ้นมา Emperor เขากลับหาทางจุดหาที่อยู่คุณหาว่าคุณเนี่ยอยู่ตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรเพราะฉะนั้น Emperor ใบนี้บอกเขาอาจจะเหมือนกับมีการส่งคุณผ่านทางคอมพิวเตอร์ผ่านทางโซเชียลสื่อสังคมออนไลน์ Facebook Instagram Line หรือ IG ต่างๆหรืออาจจะมีการโทรถามเรื่องราวของคุณกับเพื่อนของคุณหรือถามทางเรื่องราวต่างๆนานาหรือมีการแอบส่งแอบดูเราว่าตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างยังอยู่บ้านหลังเดิมหรือเปล่าหรือขายบ้านไปแล้วมันก็เหมือนกับความรักแหละว่าชาวราศีกุมเนี่ยยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าหรือวันนี้คุณอยากจะเหมือนกับ มันเจ็บจนแทบร้องไห้อะมันเจ็บจนเหมือนกับก้าวดาบมันเจ็บจนพอแล้วอะเรื่องราวเดิมๆฉากเดิมๆซ้ำๆมันย้ำว่าเราต้องกลับมาเจ็บต้องกลับมาเสียใจพอแล้วที่ต้องมีน้ำตาพอแล้วกับการที่เหมือนกับไม่มีค่าอะไรเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบนั้นเนี่ยไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าคิงถือเหรียญเข้ามา ไพ่คิงถือเหรียญใบนี้หรือพระราชาถือเหรียญเนี่ยหรือ King of Pentacles เนี่ยบอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าคุณเนี่ย นะครับค่อนข้างจะอยากจะอยู่คนที่คุณรักเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีค่าเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเขาจะควรโอบกอดคุณวันที่คุณมีน้ำตาในวันคุณเสียใจ เพราะฉะนั้นลองถามตัวเองดูดีๆนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์หลายท่านเลยคนรักของคุณที่เขาจากคุณไปเนี่ยวันนี้คุณมีน้ำตาวันที่คุณเสียใจเนี่ยเขาเห็นใจเราบ้างหรือเปล่าเขาปลอบใจเราบ้างหรือเปล่าเขาจริงจังมั่นคงกับเรามากหรือเปล่าเขากล้าที่จะกอดเราเนี่ยและพาเราเนี่ยไปหาบ้านเขาอยากจะอยู่บ้านหลังเดียวกันอยากจะชวนเราไปกินข้าวไปอยู่เหมือนกับทำให้เรารู้สึกมีความสุขหรือเรากำลังร้องไห้หรือเสียใจในตอนที่เขามีความสุขอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นดูกับไพ่ตรงนี้คิงถือเหรียญเข้ามาสำหรับใครก็ตามตัดสินใจจบแล้วกับความรักตัดสินใจที่เหมือนกับพอแล้วที่มีน้ำตาพอแล้วกระฉากเดิมๆเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆที่มันเหมือนกับเขาทำกับเรากี่ครั้งแล้วก็ยอมเขาทุกทีอ่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าคิงถือเหรียญ คุณอาจจะพบเจอความรักที่มั่นคงและเห็นไหมครับผมว่าเป็นเรื่องของพระจันทร์ด้วยรูปของเสี้ยวจันทร์อ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าคุณอยู่ในความมืด อยู่ในด้านมืดอยู่ความเจ็บปวดความเสียใจเนี่ยวันนี้ไพ่ขึ้นมาว่าคิงถือเหรียญเข้ามามีคนมากมายที่อยากจะโอบกอดคุณไว้ในวันที่คุณมีน้ำตามีคนมากมายที่อยากจะเข้ามาดูแลเยียวยาหัวใจคุณน่ะเพียงแต่คุณเนี่ยให้โอกาสตัวเองหรือเปล่า เพราะฉะนั้นควีนถือถ้วยใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าเวลาคุณรักใครคุณเททั้งหัวใจลงทั้งหัวใจเหมือนกับลงใจไปแล้วไม่ได้กลับคืนน่ะแต่ไพ่ใบนี้ว่าควีนถือถ้วยกับคิงถือเหรียญถ้าคุณลงใจให้กับคนที่เขาต้องการคุณหรือเห็นคุณค่าคุณจริงๆเนี่ย เขาจะต้องเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าเขาจะโอบกอดคุณไว้และพาคุณเนี่ยไปรู้จักบ้านของเขาไปอยู่บ้านหลังเดียวกันไปร่วมทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันไม่ใช่ว่าวันที่เราเจ็บวันที่เรามีปัญหาวันที่เรามีความทุกข์เนี่ยเขากลับเดินจากเราไปเขากลับทิ้งเราไปอ่ะแล้ววันที่เรามีความสุขวันที่เราอยู่ได้เนี่ยเขากลับพยายามเป็นไพ่ Emperor เข้ามากลับกลายเป็นคนที่พยายามโทรหาเราหรือตามหาเรา แล้วลองถามดูสิว่าเขาเนี่ย มารักเราทำไมตอนนี้ถ้าไม่เป็นแบบเราไม่เคยถูกทิ้งไม่เสียใจแบบเราเนี่ยก็คงจะไม่เข้าใจหรอกว่ามันเจ็บแค่ไหน เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมานะผมสำหรับชาวราศีกุมภ์ท่านเลยคือเด็กถือไม้เท้าหรือ Page of Wands เข้ามา ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าคุณเนี่ยมีเด็กถือไม้เท้าเข้ามานะความรักของคุณเนี่ยมีเรื่องมากมายให้ท้าทายอ่ะมีเรื่องเส้นทางคุณที่เดินทางต่อเช่นกันเพราะฉะนั้นบทสรุปความรักของชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยคุณมีค่าคุณควรจะยิ้มไม่ใช่เอาแต่ร้องไห้ ไม่ใช่จะอยู่จมอยู่กับรอยน้ำตาไม่ใช่จมอยู่กับความเสียใจเพราะฉะนั้นคุณลองย้อนกลับไปดูตัวเองดูดีๆนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรามีความสุขมากแค่ไหนตอนที่ไม่มีเขาอะเราเคยมีความสุขเราเคยอยู่คนเดียวเราเคยเกิดมาก็อยู่คนเดียวมาก่อนเราอยู่คนเดียวได้อะเพราะฉะนั้นเด็กถือไม้เท้าไปดูว่ามันเส้นทางความรักของคุณเนี่ยมันมีเรื่องราวต้องมากมายให้คุณศึกษาให้คุณเรียนรู้ให้คุณได้พบเจอในเมื่อเขาทิ้งคุณไปก่อนในเมื่อเขาเดินจากคุณไปก่อนหรือคุณอาจจะเหมือนกับพอแล้วที่มีน้ำตาพอแล้วการที่ไม่มีอยู่ตรงไหนแล้วไม่มีค่าเนี่ยพอแล้วกับความเจ็บปวดความเสียใจที่เหมือนกับ อยู่เป็นความลับอะอยู่โดยการที่เหมือนกับเขาทำร้ายเราเป็นไพ่เก้าดาบ ฝันถึงแฟนเก่าแต่เหมือนกับมันเจ็บมันเสียใจ หากวันนั้นเราไม่ทำให้เขาเสียใจหากวันนั้นเราไม่ทำให้ผิดหวังเนี่ยวันนี้มันอาจจะไม่ทางอันเนี้ยอาจจะมีกันอยู่ก็ได้นะแต่มันไม่ต่างอะไรหรอกกับไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามาหรือ Page of Wands มันไม่ต่างอะไรกับนะชาวราศีกุมภ์ถ้าผมบอกคุณว่าในเมื่อเขาเริ่มต้นใหม่ได้ในเมื่อเขาไปแล้วอะ เราก็ควรจะให้โอกาสตัวเองเราก็ควรไปต่อเพราะสิ่งดีๆความสุขเราควรจะมีความสุขไม่ใช่หรอไม่ใช่จมอยู่กับความเจ็บปวดกับความเสียใจจนน้ำตาเนี่ย ฝันร้ายกี่ครั้งแล้วฝันถึงแฟนเก่ากี่ครั้งแล้วควรใช้โอกาสตัวเองและคนดีๆเนี่ยคิงถือเหรียญเข้ามา รอคอยคุณอยู่นะครับก็มาดูไพ่ oracle แนะนำชาวราศีกุมภ์ดีกว่าเขียนว่าไงบ้างนะผมเดือนเมษายนบูเบียสนะผมแล้วก็ ทาโบสนะครับผมไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าอยากให้คุณเนี่ยพยายามต่อสู้พยายามเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้อห้ามอะไรเงี้ยอย่าทำร้ายตัวเองพยายามลบเลือนอดีตไปซะอะไรที่เราเคยทำผิดอะไรที่เคยทำความเสียใจต่อกันและกันเนี่ยถ้าเราแก้ไขได้ถ้าเราพยายามเหมือนกับไปฟื้นฟูมันแล้วยังติดต่อกันได้อยู่เนี่ยควรจะพยายามทำความรักให้มันเต็มที่พยายามจะรักษาหัวใจแล้วก็อย่าไปพูดถึงปัญหาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดรู้แล้วเนี่ยว่ามันไม่ดีก็อย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเขาไม่ต้องการอย่ากลับไปรักคนที่เขาไม่ต้องการเราอย่ารักคนใจร้ายอย่าไปยิ่งร้ายก็ยิ่งรักนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกุมภ์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ